มาสู่ช่วงที่ 2 ของ SME ตีแตกกับทอมชิกเสื้อกล้ามสำหรับทอมที่สามารถขายได้เดือนละหลายแสนบาท เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยดีกว่าครับว่า หน้าตาของบ็อกเซอร์ที่กำลังพูดถึงในช่วงที่แล้วจะเป็นอย่างไร
มีบ็อกเซอร์
มีบ็อกเซอร์ด้วย
สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ
เดี๋ยวเสื้อนี่เสื้อสำหรับทอมต้องมีกางเกงในสำหรับทอมมันจะต่างกันยังไงอะ
ประเด็นหลักคือทอมไม่ใส่กางเกงมันมีลูกไม้ระบาย
โอ้ท่านผู้ชมต้องดูไปถึงหัวใจเขาก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นลูกไม้ระบาย ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ
ใช่แล้ว
ห้ามเลยเด็ดขาดมันก็ไม่ได้ก็แสดงว่าความที่เป็นผู้หญิงไม่เอาเลย
ใช่ ใช่
อย่าลืมประเด็นนะต้องมองถึงใจเขานะแต่ชอบ
ชอบที่จะ
ลูกไม้ของผู้หญิงคนอื่นที่ใส่
ถูกค่ะ
ต้องฟังดีๆนะแต่ถ้าฉันใส่เนี่ยฉันจะไม่ใส่ลูกไม้ใส่อะไรอ่ะ
อ๋อแสดงว่าทอมไม่มีลูกไม้
น้ำยา
ตรงๆเลย
แต่เรามีน้ำยา
มันบอกว่ามันไม่เชื่อ
ขนมจีนไปหาที่นี่หรือไง
จัดให้กันที่หลังร้าน
เข้าใจยังโอ้นี่ภาษาของเขาอ้าวตกลงไปว่าลูกไม้ฉันไม่มีฉันใส่บ็อกเซอร์
ฉันใส่บ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์กางเกงในของทอมเป็นยังไง
มาท่าน
โอ้นึกว่าใส่มาให้ด้วย
มา เปิดมาดูเลย
โอ้ มีจริงๆซะด้วยครับบ็อกเซอร์สำหรับทอม
มันต่างกับ
มาแล้ว
แอบซ่อนกลิ่นไว้นิดนึง
ตัวบ็อกเซอร์ของผู้ชายยังไงไหมหรือพอๆเหมือนกันแต่ว่าเรามัน
ค่ะ แตกต่างค่ะก่อนที่เราจะผลิต product ตัวนี้ออกมาเนี่ย
ครับ
ทอมเราไม่ใส่ลูกไม้ไม่ใส่กางเกงในผู้หญิงแต่เราจะไปซื้อกางเกงในผู้ชายมาใส่คราวนี้กางเกงในผู้ชายทั่วไปเนี่ยจะมี space บริเวณ
มันก็เหมือนกางเกงว่ายน้ำอะ
เป้าตุง
อ๋
เพราะฉะนั้นเวลาใส่
เหมือน
อ
แล้วมันจะไม่เต็ม
กับกางเกงฟิตเนสอะ
อย่าลืมใช่
ฮะช่วง
ใส่บ็อกเซอร์นี่ดี้จะกลัวถูกซ้อมไหมตรงนักมวยบางทีแบบ
เขาจะมีส่วนด้านหน้า
ไม่ค่ะเพราะเราต่อยไม่หนัก
ซ้อมเซิร์ฟอะไรพวกนี้
โอ้โห เอ้ย
คนออกถนนใหญ่ไม่ได้เลยนะเข้าซอยแล้วอะ หลงหลงหลง
ไว้ใน
หลงหลงชิมิ
แต่จริงๆแล้วของผู้ชายเขาจะมีมันจะมีออกมาก็เลยต้องจัดการให้มันอยู่ในปกติของเขา
ค่ะ ใช่
นี่คือจุดหลักความเป็นผ้า
ด้วยเนื้อผ้าตัวนี้เป็นผ้าที่ตัวเดียวกันกับเสื้อกล้ามทำให้เมื่อสวมใส่แล้วเนี่ยเก็บกระชับบริเวณของตัวต้นขาสะโพกด้วยซึ่งทอม มีอยู่สองเรื่องที่เป็นปัญหาหนักอกหนักใจ
หนักใจหนึ่งปิดไว้
คือเรื่องของนม
น้ำนม
กับเรื่องของตูด
อ๋อเพราะฉะนั้นก็จะดูเรื่องก้นด้วย
ใช
หน้าอกด้วย
่ ใช่ค่ะ
ข้างหน้าด้วย
ใช่แล้วเราดูแลสวมใส่สบายไม่ระคายเคืองนะคะ
อันนี้ 250อันนี้เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ 180 บาท
180
ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าเมื่อเทียบกับชุดชั้นในของคุณผู้หญิงแล้ว
เสื้อทั้งหมดอะค่ะผลิตเองหรือว่าจ้างเขาผลิต
โอ้ประเด็นหลักเอาละหนูทำเองหรือไปจ้างเขาผลิตอันนี้เป็นห่วงเรื่องธุรกิจแล้ว
อันนี้เราตั้งโรงงานของเราเองผลิตเอง
มีโรงงานตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
มีมาก่อนหรือเปล่า หรือว่ามาสร้างหลังจากทำ
ไม่ค่ะมาสร้างเมื่อทำธุรกิจตัวนี้ค่ะ
มาสร้างเมื่อทำธุรกิจตัวนี้ค่ะ
หมูทำสร้างโรงงานเองเลยเหรอ
โอ้โหพี่น้องต่างหากมาทำธุรกิจนี้โอ้
ใช่ค่ะ
โดยมีคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ดูแลในขั้นตอนการผลิตเพราะคุณแม่เคยเป็นช่างที่ตัดเย็บเกี่ยวกับเสื้อผ้ามาก่อน
มีคุณแม่เป็น ผู้ควบ
ก็คือควบคุมดูแลเองเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นหัตถกรรมไหม
จากการที่พัฒนา ค้า
ค่ะ
อุตสาหกรรมภายในบ้าน
ใช่ค่ะ คือการควบคุมคุณภาพสินค้าตัวนี้ไม่ใช่ใครก็ทำได้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยจ่ายในโรงงานนอกสำหรับช่วงแรกสำหรับการเริ่มธุรกิจเพื่อป้องกันในเรื่องของต้นทุน
ครับ
นะคะความเสี่ยงเมื่อจ่ายไปโรงงานนอกเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่ได้กลับมาคืองานไม่ผ่านการ QC งานไม่ได้มาตรฐานก็เลยตัดสินใจซื้อจากมาเริ่มแรกค่ะ
จากกี่ตัวตอนนี้กี่ตัว
ตอนนี้มีประมาณ10ตัวค่ะ
โอ้ก็ไม่น้อยนะฮะ
ค่ะ
จากตัวหนึ่งนี่ผลิตได้ปริมาณเท่าไหร่คะ
พอเห็นภาพ
ตอนนี้อาทิตย์หนึ่งอยู่ที่ประมาณ 1,500 ตัวค่ะ
เดือนหนึ่ง10ตัวผลิตได้เท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่ง10 ตัว
จากเนี่ย10 ตัวผลิตได้ไปเท่าไหร่เป็นตัว
อ๋อ อยู่ที่ 2,000 อยู่ที่ 2,000 ขึ้นไปถึง 6,000 ตัว
วันนี้คุณแม่มาด้วย
อย่าว่าไม่สุภาพ
ค่ะ
คุณแม่เป็นทอมป่ะ
คุณแม่เป็นผู้หญิงห้าวๆ
คุณแม่มาเหรอฮ
มาค่ะ
มาค่ะ
ะงั้นต้องเชิญคุณแม่แล้วคุณแม่ครับเรียนเชิญครับคุณแม่ อ้าวมาด้านนี้เลยไปรับคุณแม่มาหน่อย เมื่อกี้ผมถามไม่รู้ไม่สุภาพว่าคุณแม่เป็นทอมหรือเปล่าถามแบบไม่สุภาพเลยคุณแม่เป็นไหม
ก็ มันก็ไม่เชิงค่ะ แต่ว่าก็ห้าวๆอะค่ะ
ไม่เชิงแต่ว่า
ผู้หญิงห้าวๆแต่ไม่ใช่ทอม
ห้าว คุณแม่ชอบผู้หญิงผู้ชายล่ะ
ก็ชอบผู้ชายแล้ว
มึงไม่เป็นแล้วล่ะอย่างนี้ไม่เป็นใช่ไหมอย่างนี้เป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็นคุณแม่มีลูกกี่คนครับ
มีสองคนค่ะ
คุณสุภมาศคนที่คน
คนที่สอง
คนที่สอง
ผู้หญิงผู้ชายฮะคนโต
ผู้หญิงเหมือนกันค่ะ
เป็นผู้หญิง
เป็นทอมไหมฮะ
ไม่ใช่
เป็นผู้หญิงค่ะ
มีครอบครัวมีใครเป็นทอมเป็นเกย์มีไหมแม่
ไม่มีค่ะ
คุณแม่พูดในฐานะเป็นแม่ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดมาเป็นทอมเนี่ย
ใช่ รับได้ เพราะลูกไม่ได้ทำเสียหาย
ฉัน ดูความเติบโตของลูกคนนี้ตั้งแต่วัน2 ปีที่แล้วมาถึงตรงนี้อนาคตของเสื้อ
ไปไกลค่ะ ภูมิใจค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แน่นอน เพราะว่าทุกวันนี้ ทำงานออกมากเลยค่ะ
ไม่มั่นใจแต่มันมีคู่แข่งเยอะมาก
โอ้โหแววตาแบบมีความแบบยิ่งแม่ก็รวยดิ
ผมว่าไม่น่าใช่
ก็ต้องการให้ลูกรวยค่ะ
เพราะไม่ได้เคลมอย่างนี้
ปรบมือให้หน่อยได้ มัน นะ ตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็ดี ใช้ได้
ดีค่ะ
นะแล้วก็บอกมีแฟชั่นเสื้อผ้าด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
คือยังไง
อย่างที่ในแบบใส่อยู่เลยทุกคน
อ๋อนี่เหรอ
ใช่แล้ว
นี่คือของที่ร้านด้วยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อมีการออกแบบดูแลตั้งแต่ภายในยันภายนอก
คือเรา ภายนอก
Feel the beat, feel the heat. Just fantasize and think of me. Then make a move on the dance floor.
ลักษณะของเสื้อที่เป็นเสื้อของชาวทอมเขาต้องเป็นยังไงเด่นขึ้นมาให้
ปัญหาหลักเลยคือทอมเราเนี่ยมีสรีระเหมือนผู้หญิงเวลาไปเดินตามท้องตลาดเนี่ยเราก็จะไปซื้อเสื้อผ้าของผู้ชายซึ่งเสื้อผ้าผู้ชายถูกออกแบบ pattern มาเพื่อรองรับสรีระผู้ชายหัวไหล่ใหญ่
หัวไหล่ของผู้ชายปกติจะไหล่
จะไหล่กว้างกว่า
กว้างกว่าอ๋อ
ช่วงตัวช่วงสะโพกจะยาวกว่า
ทำไมฮะ สะโพกจะยาวกว่า
แล้วก็ไม่มีสะโพกซึ่งตรงนี้พอเวลาทอมเราไปซื้อเสื้อพวกนั้นมา
ครับ
สมมุตินะคะ490 บาท แต่คุณต้องเอาไปแก้ประมาณอีก100 กว่าบาท เพื่อให้ได้ทรงเพราะ ตัวพอดีแต่หัวไหล่อยู่นี่
อ๋อไหล่มันจะตกลงมาเพราะไหล่ผู้ชายใหญ่กว่า
หัวไหล่ตกมาอยู่นี่ อ่าฮะ ตัวพอดีแต่ช่วงชายเสื้อยาวคลุมก้นเลย ก็ต้องไปเอาขึ้น
งั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่
ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาสรีระ
ดูแลทั้งหมดเลย แล้วรูปร่างของตัวไหล่ตัวสะโพกก็จะมาเข้ากับรูปร่างของเราได้
ใช่แล้ว
ผู้หญิงได้มากกว่า
ใช่ก็คือเราจะตัดใน pattern ของสรีระผู้หญิง คือรองรับในเรื่องของ สะโพกที่ผายออกนะคะ แล้วก็เรื่องหัวไหล่เมื่อใส่ปุ๊บจะพอดีหัวไหล่เลย แก้ปัญหาสรีระ
อ้าวมาเป็นทอมเปล่า <laughs> แล้วเป็นไร
เป็นเกย์ครับ
เฮ้ยพูดจริงหรือพูดเล่น พูดจริงหรือพูดเล่น พูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริงครับ
เฮ้ย จริงเปล่า
จริงครับ
เอาคือทั้งห้องส่งเลยเนี่ยนี่มันคิวสดนะเนี่ยผมก็ถามแซวไปเล่นๆก่อนจะถามเลยถามไปตรงๆเลย ความเป็นเกย์เพราะเราพูดถึงความเป็นทอมวันนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราเปิดเผยแล้วเป็นเรื่องใหญ่แล้ว เราอายไหมหรือฉันก็เป็นฉันหรือก็
ฉันก็เป็นฉันครับ
อายไหมเพื่อนมาล้อไหม
ก็ไม่อายแล้วครับตอนนี้ไม่อาย
เด็กๆเป็นปมด้อยไหม
เด็กๆอาจจะมีบ้างครับแต่ตอนนี้ไม่ตอนนี้เปิดเผย
แต่เดี๋ยวนี้ เอาละฟังคำถามเกย์ถามทอมว่า
แล้วมีเสื้อชั้นในกางเกงชั้นในสำหรับเกย์กระเทยบ้างไหมครับ
โอ้โห
คำถามนี้
ขอให้ข้ามไปอีกเพศหนึ่งเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทอมทำกางเกงให้เกย์หน่อย
คำถามนี้จะมีคำตอบในช่วงหน้า
โอ้เดี๋ยวงั้นแย้มๆว่า มีหรือไม่มี
เจอกันแน่
เจอกันแน่โอกาสสูง
โอ้โห การันตีขนาดนี้ผมละอยากรู้จริงๆครับ ว่าจะเป็นอะไร
เห็นบอกว่า
แล้วบริการหลังการขายค่ะ
คืออะไรบริการหลังการขาย
ใช่ก็คือเสื้อเรานะคะพวกเสื้อกล้ามเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเมื่อซื้อไปแล้วเกิดสวมใส่แล้วไม่พอดีตัวคืออาจจะเล็กไปแน่นไปหลวมไปเรารับเคลมทุกกรณีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นใช่
เปลี่ยนจนคุณพอใจ
ใช่ค่ะ
ช่องทางไหนที่ทำเงินให้คุณมากที่สุด
ช่องทางลูกค้า walk in จากหน้าร้านค่ะ
ลูกค้ารู้จากร้านคุณได้ยังไง
ก็ที่เดอะวัน
เริ่มแรกเราไปตั้งที่ห้างโดยการทำประชาสัมพันธ์เอาป้าย แบนเนอร์นะคะป้าย roll up สูง2 เมตรตั้งเลย2 อันเสื้อกล้ามทอมนายแบบใส่ถ่ายเกิดความน่าสนใจเมื่อลูกค้าเดินผ่านเราเลือกทำเลที่ตั้งที่มีความหนาแน่นของประชากรทอมอีกแล้วนะคะอยู่ค่อนข้างจะดก
แจกใบปลิว
ตรงไหนตรงไหน
อยู่ใน <laughs> แรกๆนอนอยู่ในห้างในโซนของรัชดานะคะตรงนั้นจะมี
รัชดาทอมเยอะเหรอ
ดกมากทีเดียว
ผมก็เพิ่งรู้
วัดได้จากยอดขายของร้านค่ะ
จะถามว่าเรื่องบริหารจัดการของสต็อกนี่ฮะ
ครับ
ค่ะ
มีผลไหมฮะเรื่องการ ของที่เก็บไว้ที่ทำมาแล้ว
สต็อกที่ทำออกมาแล้ว
อ๋อ
ครับ
ถ้างั้นจะแจ้งทราบว่าความมหัศจรรย์ของสินค้าเสื้อกล้ามทอมมีอยู่หนึ่งอย่าง ตั้งแต่หนูตั้งร้านขายมา มันไม่เคยต้องค้างสต็อกเลย มันมีพันก็ขายพัน ขายจนหมด shelf อะค่ะ
แล้วคุณเป็นเจ้าเดียวหรือเปล่าในตลาด คุณไม่ใช่
ณตอนนี้
คุณเป็นคนแรกที่ทำเสื้อผ้าทอมหรือเปล่า
การเป็นคนแรกไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นเจ้าที่
คุณเป็นคนแรกหรือเปล่า
เราไม่ใช่คนแรกค่ะที่ทำ
แต่เราเป็นคนแรกที่มาตั้งร้านขายเสื้อทอมค่ะ เสื้อกล้ามทอม
ทำไม คนอื่นเขาไม่ตั้งร้านขายเสื้อ
เพราะเขาไม่ได้ใส่ใจที่จะทำ product นี้ให้กระจายออกไปสู่กลุ่มเป้าหมาย อย่างกว้างขวางและชัดเจน
คาสันเกิดลงมาสร้างแบรนด์ใหม่แล้วทำทอมเนี่ยทำไงอะ
ทำถุงเท้าทอมเหรอฮะ
ไม่ทำเสื้อกล้ามกางเกงในทอมเนี่ยเกิดสร้างแบรนด์ใหม่เลย
แสดงว่ามุกนี้โดน
โดนมาก
ท้าแข่งเลยกลัวไหม
ทอมทอมเกิดจะเป็นทอมทอม
ไม่กลัวค่ะ
กลัวไหมเพราะ
ถ้าคุณเอกพงศ์เปลี่ยนเป็นทอมเมื่อไหร่เมื่อนั้นจีนอาจจะกลัว
มั่นใจจริง ๆ ครับสำหรับคุณสุภมาศเพราะถ้าคุณเอกพงศ์ไม่ได้เป็นทอมแล้วล่ะก็ทอมชิคเขาก็ไม่กลัวใครทั้งนั้นล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปปัจจัยสู่ความสำเร็จของทอมชิคเสื้อกล้ามทอมกันก่อนครับ ว่าทำไมถึงได้ขายดีแบบนี้ นั่นเพราะเจ้าของธุรกิจเป็นทอม เลยเข้าใจความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดี มีที่ตั้งร้านอยู่ในแหล่งช้อปปิ้งของวัยรุ่น และมีราคาที่สามารถแข่งขันได้ รวมทั้งสินค้ามีคุณภาพดีทำให้เกิดการบอกต่อขึ้น แล้วเป้าหมายระยะสั้นที่ทางทอมชิควางเอาไว้ จะเป็นอย่างไรล่ะครับ
7 ล้านต่อปี เติบโตไปอย่างไรต้องการตั้งเป้าหมาย
ขึ้นเป็น 14 ล้านต่อปี
เป้าหมายระยะสั้นกับการเพิ่มยอดขายเป็น 14 ล้านบาทต่อปี หรือเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ช่วงหน้ามาดูกลยุทธ์ในการพิชิตเป้าหมายของทอมชิคกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไร
เด็ดเด็ด SME ความรู้สึกผิดเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่เกิดในกลุ่มนักช็อป เป็นการผสมผสานระหว่างความรู้สึกอยากได้สินค้า กับความรู้สึกเสียดายเงินที่จะต้องจ่ายไป จึงส่งผลให้ผู้ประกอบการต้องคิดวิธีในการทำตลาดแบบใหม่ เพื่อละลายความรู้สึกผิดของเหล่านักช็อปโดยการทำโปรโมชั่นการกุศล ร่วมกับการจำหน่ายสินค้า เพราะผู้บริโภคเกิดความรู้สึกว่านอกจากเขาจะได้รับสินค้ากลับมาแล้วยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วย หากผู้ประกอบการรู้จักการตลาดและเข้าใจความต้องการของผู้บริโภค และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ จะสามารถครองส่วนแบ่งในตลาดได้อย่างสม่ำเสมอ